จงไปจับมนุษย์มาทดลองซะอย่าจับคนไทยมาเด็ดขาดนะเว้ย
รับทราบ รับทราบเอ่อทำไมครับ
ก็พวกคนไทยมันเรียกเขาว่ามะนาวต่างดุดเนี่ยมันน่ารักดีแต่แกรู้วิธีพิสูจน์ใช่ไหมว่าคนไหนคนไทย
ชอบ หายห่วง
ดีมากงั้นไปเลย
รับทราบครับ เฮ้ยเจ้ามนุษย์หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ สี่ห้าหกนับเรื่องทำไมเนี่ย
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกเฮ้ยมันไม่ใช่คนไทยจับมันขึ้นมา
โอ้ยทำไมปลาฉลามต้องมาขึ้นบกด้วย
เปาบุญจิ้นชอบกินอะไร
ชอบกินมังโถมั้ง
พิษเปาบุญจิ้นชอบกินไข่เต่าจับมันมันไม่ใช่คนไทย แล้วแกจันเจ้าชอบอะไร
แมวหลวงจันเจ้า ชอบกินคานิว่ามั้ง
พิษจันเจ้าชอบอมโอเล่มันไม่ใช่คนไทย
โอ้ my god ไม่ใช่คานิว่าต้องเป็นโอ
แกเซเลอร์มูนเป็นอะไร
เป็นการ์ตูนแนวโชโจวาดโดยนาโอโกะทาเคอุจิมีจำนวน สิบแปด เล่ม แล้วก็มีเอ๊ะ
พิษ เซเลอร์มูนตาเหล่ตกส้วมไต
เซรามูนตกส้วมไหนจะไป
สุดท้ายแล้วอีกระเทย
มึงสิกระเทย
จับมันขึ้นมา
ไอ้แต่มึงบอกมึงไม่จับคนไทยไงเดี๋ยวกูจะแจ้ง
ยอมรับว่าแกทำการบ้านมาดีแต่แกกินกะเพราผักรวม
นี่หมดกูลงบัตรเดี๋ยวนี้